เราเป็นองค์กรที่พยายามจะสังเคราะห์ให้ดูว่าเฮ้ยคุณทำบาปเปล่าวะ
ครับ ฮะ
แล้วคุณมีสิทธิ์จะทำบุญไหม แล้วก็คุณมีสิทธิ์จะเอาบาปมา
ครับ
exchange กับบุญอ่ะ แล้วก็เฮ้ยให้คุณเป็นความเป็นกลางนะครับเพราะเครดิตนี่คือใบ cer อย่างเดียว
เอาความดีไปขาย
เอาความดีไปขายบอกเอ้ยผมให้ตังค์คุณ
ไปลบความชั่วของประเทศอื่น
เออประมาณนั้น
<laughs> ฟังแบบนี้
ซึ่งระบบเนี้ยสมัยก่อนมันก็เคยมี แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ work ตรงที่ว่าประเทศที่ที่เป็นประเทศใหญ่ที่ปล่อยเนี่ยเขาต้องต้องการลด
อืม
แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่ต้องคุมว่าเขาต้องลดด้วย แต่เขาทำเครดิตไอ้แบบตะกี้ไอ้แบบ ที ดี เนี่ยมาลบ แต่แต่ด้วยวิธีนั้นเนี่ยไอ้คนที่มันที่มันปล่อยแบบกำลังกำลังกำลังทำเครดิตด้วยแล้วปล่อยด้วยเนี่ยมันทำให้โลกเนี่ยไม่ลด
อืม
ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยเขาจึงเกิดกฎการกฎเกณฑ์ใหม่ให้ทุกประเทศเนี่ยต้องลดของตัวเองให้เป็นศูนย์ให้เป็นศูนย์หมด
carbon neutral
แล้วต้อง neutral เพราะฉะนั้นคำว่า
อืม
neutral เนี่ยมันจะไม่ไม่ไม่เลือกชนชั้นแล้วทุกคนต้องไม่ neutral แต่ถ้าใคร neutral แล้วเหลือ เอาความดีมาขายได้
ครับไปขายประเทศอื่น
ไอ้ ใช่ถ้าใครจะพยายามทำตัวเป็น neutral แล้วแล้วไม่ได้เนี่ยคุณก็ไปหา
ซื้อ
ซื้อได้ รูปแบบการตลาดแบบนี้เพิ่งจะเปิดให้สามารถทำได้ เดิมทีใครปล่อยคุณต้องเก็บ
อืม
ใครปล่อยคุณต้องลด
ครับ
เรื่องนี้ทำให้ประเทศต่างๆ มีปัญหามาก เพราะว่ามันยากเหมือนกันที่ตัวเองจะต้องมาจัดการใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยเขาทำให้ลดได้
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยก็มี
อืมคือประเทศเขาปลูกต้นไม้เยอะประเทศเขาไม่ค่อยมีอุตสาหกรรมเออ
แต่ว่า เออเยอะแยะเลยแต่ก็ไม่ได้ปล่อย ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อีกก็คือคือเหมือนว่ามีแล้วแต่ว่าเฮ้ยเขามีโอกาสจะทำเช่นเขาทำแสงแดดได้
อืม
แต่ไม่รู้จะไปใช้ใคร
อืม
หรืออะไรเงี้ยมันมันก็กลายเป็นว่ามันขาดโอกาสไปกัด
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เปิดโอกาสให้พวกนี้เกิด new business ขึ้นที่ new S curve เลย คือเป็น green investment ต่างๆเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานทดแทนแบบใหม่ เป็นเรื่องของรูปแบบพลังงานแบบใหม่ เรื่องรูปแบบเทคโนโลยีแบบใหม่ต่างๆ มันก็เลยจะเกิดขึ้นเพื่อมาตอบโจทย์ แต่พวกนี้อาจจะขาดตังค์มีมีศักยภาพแต่ไม่มีตังค์ไอ้พวกมีตังค์นี่ทำกรรมไม่เยอะคือปล่อยเยอะ
อืม
แต่ก็ไม่สามารถลดได้พวกนี้พร้อมที่จะ
อืม
pay off
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยเกิดอีกเนี่ยมีสองเรื่องนะหนึ่งปล่อยสองเครดิตสาม exchange
อืม
exchange เนี่ยคืออีกอันหนึ่งที่เป็นหน้าที่เราคือเราก็เป็น regulator นอกจาก regulator ของวิธีการประเมินการปล่อย regulator ของวิธีประเมินการลด
อืม
เราเป็น regulator ของการแลกเปลี่ยน offset ด้วยว่า
ครับ
คุณคุณทำไว้เท่านี้คุณเอานี้อะไรเอาอะไรมาลบได้บ้าง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะต้องอิงกับมาตรฐานโลก
อืม
เพราะว่าขณะนี้โลกก็ยอมรับตัวนี้ว่า ถ้าทำให้มีการแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยทั่วโลกจะลดต้นทุนได้ เพราะว่าคนที่มีศักยภาพแล้วไม่มีตังค์เนี่ยเขาสามารถทำเรื่องเขาให้เต็มที่ได้เลยเพื่อจะมาขายมาขายคือทำให้มากกว่าสิ่งที่คุณจะใช้ในการ
อืม ครับ
offset ขณะที่คนที่ไม่สามารถลดได้เนี่ยก็จะลดได้ เพราะเขาจะสามารถตั้งเป้าเป็นสู่ zero ได้ด้วย
อืม
อันเนี้ยทำให้ทั้งโลกเนี่ยมันมันสามารถบูรณาการโดยเอา เงินหรือ funding จากส่วนที่คนที่มี earning ดีๆเนี่ยไปไปสู่คนที่มีโอกาสแต่ไม่สามารถลงทุนได้
ครับ
สามเรื่อง
อืม
นะจากสามเรื่องตรงนี้เราจำเป็นจะต้องเริ่มจากเรื่องอะไรเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้องเริ่มเลยคือเรื่องสื่อสารและ
อืม
การอบรมหรือสร้าง CapBuild หรือเป็นสถาบันการการเรียกว่าวิทยาการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเพราะถ้าเขาไม่รู้เนี่ยไอ้พวกที่เราพูดมาตะกี้มันไม่เกิดเพราะฉะนั้นอีกหน้าที่หนึ่งเราจะต้องทำเรื่องของการเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้
อืม อืม
แล้วก็สื่อสาร
ครับ ก็คือให้ knowledge ผู้คนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ผู้คนให้ให้รู้ให้รู้พวกเนี้ย
เกี่ยวกับวิธีการเอ่อ
ใช่
ของ Carbon Trading
พอเข้าใจว่าเฮ้ยมันไอ้แก๊สเรือนกระจกมันเลวร้ายยังไงเฮ้ยมันมันมันจะลดได้ยังไง
อืม ฮะ
แล้วโอเคคุณจะทำยังไงกับกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราแล้วก็โอกาสการลงทุนอะไรแบบนี้
ครับ
อันที่สองเนี่ยการการปลูกข้าว กดปลูกข้าวก็เป็นประเด็น เพราะว่ามันเกิดแก๊สมีเทนใช่ไหมอันนี้ก็ก็ก็ถือเป็นตัวใหญ่
ครับ อืม
การผลิตปูนซีเมนต์
อืม
การผลิตปูนซีเมนต์ก็ถือเป็นตัวใหญ่ คือการเผาปูนซีเมนต์หนึ่งตันเนี่ยมันก็นอกจากใช้พลังงานฟอสซิลแล้วเนี่ยตัวมันที่เป็นหินเนี่ยแตกตัวเนี่ยเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นไอ้ตัวใหญ่ๆมันก็จะมีแล้วนอกจากนั้นก็จะมีการเกษตร
ครับ อืม
ที่พวกที่มีการเลี้ยงสัตว์แล้วก็มีพวกมูลสัตว์
ครับ
แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือการเผาในที่โล่ง
อืม
การเผาในที่โล่งเนี่ยมันคือไนตรัสออกไซด์ที่ที่เกิดจากการเผาพวกโปรตีนแล้วมันก็ยังเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันต้นไม้ที่มันเก็บ ซี โอ ทู ไว้เนี่ยก็ถูกเผากลับไป
อืม
คือเดิมที ซี โอ ทู มันก็เก็บมาอย่างดีเลยพอถูกเผาเนี่ยมันกลายเป็น ซี โอ ทู back กลับไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สภาพการเก็บมันก็ไร้ไร้สาระไปเลย
อืม
แล้วก็ยังเกิดสิ่งใหม่คือไนตรัสออกไซด์
อืม
นั้นวันนี้กิจกรรมเลวร้ายทุกนี้มันมันนอกจากทำลายโลกแล้วเนี่ยมันยังทำลายสิ่งแวดล้อมคือคือจริงๆแก๊สเรือนกระจกนี้ทำลายโลกเลยนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ
ครับ
ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยทำลายทั้งโลกเลย
อืม
แต่ถ้า พี เอ็ม เนี่ยทำลายรอบบ้านในเมืองเราแต่ถ้า climate นะหรือเป็นแก๊สเรือนกระจกนะยิ่งเข้าไปดึงนะ
ทั้งโลก ครับ
มันกระทบทั้งโลกเพราะว่า
ฮะ
บางประเทศไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเนี่ย
อืมแต่ความร้อนมันระบายออกไปไม่ได้โลกก็ร้อนขึ้น
ใช่มันร้อนทั้งโลกเลย
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นการทำบาปที่ร้ายแรงมาก
ครับ
นั้นว่าเราเราเราจริงๆเราก็เหมือนเราเป็นองค์กรที่พยายามจะสังเคราะห์ให้ดูว่าเฮ้ยคุณทำบาปเปล่าวะ
ครับ ฮะ
แล้วคุณมีสิทธิ์จะทำบุญไหมแล้วก็คุณมีสิทธิ์จะเอาบาปมา
ครับ
exchange กับบุญอ่ะแล้วก็เฮ้ยให้คุณเป็นความเป็นกลางนะครับความเป็นกลางคาร์บอนคือว่าเราใช้ชีวิตของเราเนี่ยอย่างไม่ทำลายโลกอ่ะ
ครับ อืม
ได้อย่างไร
อืม
ถ้ายังทำลายอยู่ก็พยายามลดลงจนในที่สุดตั้งเป้าว่าเฮ้ยฉันขอไม่ทำลายโลกในปีนี้แล้วกัน
ครับ
อันนี้คือกระแสที่กำลังมาซึ่งวันนี้เราเลยสร้างเป็นเครือข่ายเครือข่ายที่เรียกว่า Thailand Carbon Neutral Network
เครือข่ายมีใครบ้าง
เครือข่ายตอนนี้มีสามร้อยแปดสิบสามองค์กร
ครับ
ก็มีประกอบด้วยผู้ผลิต
สส่วนใหญ่ ครับ
ผู้ผลิตไม่ว่าจะกลุ่มปตทกลุ่ม เอส ซี จี กลุ่มต่างๆกลุ่มบริการต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นสตาร์ทอัพพวกที่ทำโครงการดีๆด้วย
อืม
แล้วก็จะมีพวกภาครัฐภาค สถาบันอะไรต่อมีอะไร
ภาคการเกษตรมาร่วมยัง
หมดเลย
ฮะทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเป็นทั้ง data collector and measurement
<laughs> ใช่ ใช่
นะครับเป็น solution provider
อ่า
เป็น regulator
ใช่
และก็ต้องเป็นเรียกว่า campaign raising นะครับพยายามสร้างแคมเปญช่วยให้คนได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่
carbon trading
จริงๆจะมีอันหนึ่งคือเราเสนอแนะนโยบายนะคือเราอ่ะไม่มีอำนาจ
เป็น policy maker
เราไม่เป็น policy maker
แค่เสนอ policy เฉยๆ
เราเสนอได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้น policy maker เช่นไปจัดการกับใครให้ต้องเสียตังค์ระดับเท่าไหร่
อืม
อย่างนี้เช่นว่าใครปล่อยคาร์บอนเยอะ แล้วการปล่อยคาร์บอนนั้นจะต้องมีผลกระทบเท่าไหร่อย่างไรเนี่ย
อืม
อันนี้จริงๆเราเนี่ย
งั้นถามตรงไปตรงมาอบกตอนนี้มีคนกี่คนเนี่ยทำเยอะขนาดนี้
ตอนนี้เหรอ <laughs> เจ็ดสิบกว่าคน
เจ็ดสิบกว่าคน
บวกบวกบวกลูกจ้างอีกประมาณยี่สิบกว่าคนก็เกือบเกือบร้อยเกือบเกือบร้อย
ครับ แล้วทำหมดนี่มันก็ต้องไปจ้าง outsource เหรอครับ
outsource เพราะฉะนั้นเวลาทำจริงๆอ่ะเราจะมี
อืม
outsource อีกก็คือมีอาจารย์มหาลัยมาช่วยทำโครงการ
ครับ
มี outsource ต่างๆที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาช่วยเราในงบประมาณต่างๆในในลักษณะโครงการ
อืม ฮะ
อย่างวันนี้ยังมีล่าล่าสุดเนี่ยเรามีโครงการอันหนึ่งที่เรียกว่าการประเมินการปล่อยแก๊สเรือนกระจกทุกจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด
ครับ
นะซึ่งซึ่งเราทำครบเลยเจ็ดสิบหกจังหวัดเลยโดยสร้างแพลตฟอร์มอะไรมันก็จะเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วเพราะถ้าเราทำด้วยคนเนี่ยคงตายอย่างเขียดแน่เลยเพราะระบบเนี่ยมันไม่
อืม ครับ
work เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะที่ที่ต้องมาช่วยละ
อืม ครับ แล้วตอนนี้มีเทคโนโลยีพร้อมหรือยังสำหรับเรื่องนี้
อ่า ก็ระดับหนึ่ง นะก็คือว่าสิ่งที่ตะกี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะสำเร็จได้หนึ่งต้องมีคนที่เก่งพอสมควรที่ไปรับเอา standard ของต่างประเทศมาแล้วมา
อืม
deploy เป็นเป็นมาตรฐานที่มาใช้อันที่หนึ่งต้องมีคนที่ที่รู้จริงสองก็คือว่าจะต้องมีต้องมีแพลตฟอร์มเหมือนกันจะต้องมี
ครับ
digitization ต้องมี worksheet อะ ที่ที่สามารถสร้างระบบการติดตามและรายงาน
มีหรือยัง
มีครับ
ครับ
มีแต่ว่าถามว่า perfect ไหมกำลังอยู่ทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆใช่
อันนี้เขียนด้วยคนไทย อืมแต่ว่าใช้ใช้ต้นแบบมาจากเมืองนอก
ใช่ใช้ต้นแบบจากเมืองนอกก็คือเพราะนั้นมันต้องมีแพลตฟอร์มแล้วที่มันจะให้ดีเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องแปลงเป็นใช้
อืม
เอ ไอ มาช่วยใช้บล็อกเชนมาช่วยเป็นต้นเพื่อจะทำให้อะไร Data ที่เราเก็บในในที่ต่างๆเนี่ยกับสูตรต่างๆที่เราผูกไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ผู้ทวนสอบที่จะเข้ามาร่วมเนี่ยมันทำงานร่วมกันโดยไม่ต้องมานั่ง
เจอกันไม่ต้องมาประชุมกันมันผ่านแพลตฟอร์มได้หมดเลย
เออ อะไรอะไรประมาณนี้ถูกต้อง
งั้นถามหน่อยเราเอาต้นแบบมาจากประเทศไหนไหมครับตอนนี้ที่เอามามาสร้างแพลต
เราส่วนใหญ่เราจะมาจาก อี ยู
อี ยู ก็คือประเทศในยุโรป
อ่า อ่าในยุโรป
มีประเทศไหนในยุโรปที่เขาทำสำเร็จเรื่องนี้ละแพลตฟอร์มเขา
โอ้ทำหมดแล้วเขาทำกันเยอะมากเพราะว่า อี ยู เนี่ยมันให้ความสำคัญเรื่องนี้มานานแล้วเนื่องจากอะไรประเทศเขาเนี่ยมีการตั้งเป้าเป็น
ครับ
Net Zero หรือ Carbon Neutral เนี่ย Early Stage เลยเพราะว่าตัวเขาจริงๆ
ครับ
ต้องยอมรับตัวเขาเนี่ยเป็นตัวปล่อยมาก่อนแล้วเขาก็เริ่มเฮ้ย
ครับ
มันไม่ได้ละเขาต้องจัดการ เพราะฉะนั้นเขามีกฎหมายในประเทศเขาที่เข้มข้นอย่างมาก
อืม
เพราะฉะนั้นกฎหมายที่เข้มข้นของเขาเนี่ยเริ่มต้นคือต้องทุกคนองค์กรที่มันปล่อยเยอะจะต้องมีการวัดอ่าต้องมีการวัด
รับผิดชอบ
แล้วทุกหย่อมหญ้าเนี่ยจะต้องมีการประเมินการปล่อยหมดเลย
อืม
แล้วก็พอปล่อยปุ๊บถ้าอันไหน trigger ที่ได้ผลประโยชน์ในเชิงว่าเฮ้ยถ้าคุณปล่อยน้อยเนี่ยคุณจะได้รับยกเว้นอันนี้นะ แต่ถ้าคุณปล่อยมากคุณจะเจอแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นมันมันก็จะเข้ามาเกี่ยว
อืม
ขณะเดียวกันเขาก็จะเปิด เปิดโอกาสให้มีการเอาเครดิตเนี่ยมาหักกลับได้
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะออกมาสองทางเลยคือ
ครับ ฮะ
ฝั่งฝั่งที่ปล่อยกับอีกฝั่งที่เป็นเครดิต
ครับ ครับผมไม่ค่อยห่วง
นะครับ
อี ยู ผมห่วงอเมริกากับจีนเนี่ยสองประเทศนี้น่าจะปล่อยเยอะกว่าใคร
อ่าอเมริกามาครับ อเมริกาเองก็เหมือนกัน แต่ว่าตัวปล่อยเยอะก็คือจีน
ๆอืม
นะเพราะจีนจีนเนี่ยปล่อยเยอะตอนหลัง เพราะว่าอะไร เพราะสองอเมริกากับยุโรปเนี่ยเขาพยายาม push ระบบผลิตต่างๆเนี่ยให้มาอยู่ออกนอกประเทศ
อืม
พยายามสร้างกฎหมายที่วุ่นวุ่นวาย
เพราะฉะนั้นก็เลยไปผลิตซะเยอะที่จีน
ไปอยู่ที่นู่นอ่ะคราวนี้ขณะนี้มันเริ่มมีปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณให้คนอื่นเขาปล่อยเยอะเนี่ยเราก็เสร็จด้วยขณะนี้มันเลยเกิดมาตรการระดับโลกที่พยายาม
อืม
force ให้ทุกคนต้องมาร่วมทำนะครับร่วมไม่ไม่เช่นนั้น
อืม
<laughs> ไอ้ที่ออกไปผลิตข้างนอกเนี่ยก็กระทบต่อเขาเองเหมือนกัน
อืม
นั้นวันนี้มันก็เลยเกิดมาตรการในเชิงภาษีกีดกันขึ้นเลยว่า ถ้าคุณไม่มีกฎหมายเหมือนกับอเมริกาหรือหรือหรือยุโรป
ยุโรป
เราจะต้องเสียภาษีข้ามแดน
อืม
สินค้าจะมาแข่งกับเขาไม่ได้ ยกเว้นว่าประเทศนั้นน่ะต้องทำกฎหมายคล้ายๆคล้ายๆกับทางนี้
อื
นะเพราะฉะนั้นพอมีกฎหมายปั๊บมันก็ต้องมีการวัดอีกละ
ม
มันต้องเออทุกคนต้องรายงานโอเค ถ้าคุณรายงานแล้วเกิน คุณคุณจะต้องโดนค่าปรับนะหรือคุณจะโดนภาษี
อืม ครับ
อัตราภาษีก็จะไปผิด relate กับหรือไปสัมพันธ์กับการวัดอยู่ดี
อืม
นั้นกระบวนการวัดเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานหมดเลย กับขณะที่การ ครัวคาร์บอนเครดิตมันก็จะเป็นคูปองที่จะมาช่วยส่วนเป็นส่วนลด ว่าเฮ้ยฉันน่ะลดได้โดยโดยโดยเครดิตนั้นเครดิตก็เลยเป็นอาวุธ
อืม
เครดิตก็จะเริ่มมีความต้องการมากขึ้น เพราะว่า เหมือนเราเก็บ เก็บของที่มี value ไว้อันหนึ่งเกิดถ้าเราจำเป็นจะต้องมา offset ตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้ มันก็เริ่มมีการสะสมเครดิต
อืม ครับ
และเครดิตเนี่ย แต่ละชนิดอ่ะมันก็เริ่มทำยากขึ้นคือสิ่งที่โปรเจกต์ทำง่ายแล้วต้นทุนต่ำอ่ะมันก็ถูกทำไป
อืม
แล้วก็มันเริ่มว่าพอจะบรรลุเป้าหมายเนี่ยมันต้องต้องทำโครงการสำคัญสำคัญละเช่น กักเก็บตอนแรกก็คงมาทำง่ายๆก่อน Energy Efficiency ประสิทธิภาพพลังงาน รี reuse recycle
อืม
ถัดมาก็ต้องเริ่มเริ่มลงทุนแล้วก็ใส่ไปเรื่องโซล่าบ้าง เรื่องพลังงานที่ที่ที่ไม่ปล่อย ต่อไปเรื่องเก็บไอ้เรื่องเก็บเนี่ยจะแพงเช่นปลูกต้นไม้นี่ก็ยังแพงเลยปลูกต้นไม้ก็ไม่ถูกต้องดูแลรักษาต้องอะไร
ครับ ไอ้ไอ้ที่เขาเรียกกันว่า carbon capture
อ่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยเป็นส่วนตัวสุดท้าย
ครับ
ก็คือ คือตะกี้ปลูกต้นไม้เนี่ยก็ก็ก็แพงขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะต้องดูแลนะไม่ใช่ปลูกเล่นๆนะปลูกแล้วต้องมันก็มีกับคราวนี้พอปลูกปลูกแล้วแล้วก็ขายต้นไม้ไม่ได้เนี่ยมันมีต้นทุนนะในการสะสมเพราะยิ่งที่ว่างๆแล้วต้องดูแลไปตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นลงทุน
อืม อืม อืม
คราวนี้ถ้าทำไปสุดๆแล้วบนพื้นที่ที่เรามีต้นไม้แล้วเนี่ยถ้าเรายังปล่อยเยอะอยู่ต้นไม้ก็เอาไม่อยู่
อืม
มันต้องกลับมาที่อุปกรณ์ที่ว่าเทคโนโลยีเขาจะเป็น
อืม
net zero ได้เนี่ยได้ยังไงในเมื่อที่ปลูกต้นไม้จะไม่มีเลย
อืม
สุดท้ายก็ต้องมาจบด้วยอุปกรณ์พวกนี้ แล้วถ้าประเทศไหนเนี่ยไม่มีแหล่งเก็บพวกนี้เนี่ยเขาจะต้องเอาคาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้ ส่งไปให้ประเทศอื่นซึ่งมีต้นทุนสูงมากให้ไปช่วยเก็บหน่อยก็เหมือนเราที่มีปัญหาสิ่งแวดล้อมในเชิงของขยะวันนี้
ครับ
บางคนเนี่ยมีขยะเยอะแยะแต่ว่าไม่รู้จะไปฝังที่ไหนก็ต้องจ้างบริษัทเนี่ย
ขนไปขายเออ
รับไปใช่ไหม ก็เหมือนกันต่อไปข้างหน้าก็มีบริษัทหนึ่งมารับคาร์บอนไดออกไซด์ไปแล้วก็ไปเก็บ
อา
ซึ่งมีต้นทุนเนี่ยเพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนอกจากจะปล่อยมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะไม่อนุญาตให้คุณปล่อยให้ไปสู่อากาศ
อ๋อ
จะต้องจัดการ เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยจะต้องรับผิดชอบทั้งจะต้องเก็บมัน ส่งมัน ไปในที่ที่ชอบที่ชอบอ่ะ
ครับ
ต้องไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยด้วย
เออ
ซึ่งมีต้นทุน
เออ
สุดท้าย การการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยมีต้นทุน
ครับ
ที่แพงโดยเฉพาะ ในรอบหลังๆเนี่ยที่ที่พูดอย่างไอ้ Energy Efficiency มันยังได้ win-win คือถ้าลดแล้วมันก็ยังได้ save ตังค์
อืม
แต่อันเนี้ยคือต้องใส่ตังค์
อืม
ถึงจะทำเป็นกลางได้ตัวเนี้ยก็เลยเป็นต้นทุนระดับของเยอรมันอย่างเงี้ย ไอ อี ยู ทั้งหมดเนี่ยมาจบด้วยตัวนี้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำถูกกว่าเนี่ยเยอรมันก็บอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นช่วยเอาให้ประเทศไทยทำเยอะๆหน่อยได้ไหมเก็บเยอะๆเลย
อืม อืม อืม
พอเก็บเยอะๆเนี่ย
เราได้เครดิตมาซื้อเครดิตเรา
อาจจะเอาเครดิตตัวนี้มาเขาเราก็สามารถขายเครดิตได้เพราะถ้าต้นทุนเราเนี่ยที่ทำแพงแพงขึ้นก็จริงแต่อันนี้แพงมากกว่าเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เทรดได้อยู่ดี
อืม
นะแนวแนวความคิดของการเลือกเปลี่ยนเครดิตเนี่ยก็เลยเป็นเป็นอะไรที่สำคัญอันหนึ่งอย่างเช่นล่าสุดเนี่ย ประเทศไทยก็มีเป็นที่สนใจของสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ก็มาลง มาบอกว่าเฮ้ยผมมาสนับสนุนโปรเจกต์ อี วี ในประเทศไทยนี่คือ อี วี Bus ที่เราเห็นสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยตัวนี้ อี วี Bus เนี่ยจริงๆลงทุนแพงกว่ารถปกติ
อืม
แต่วันนี้เก็บค่าโดยสารเท่ากันที่ทำงั้นได้เพราะว่าสวิตเนี่ยบอกว่า เขาขอซื้อเครดิตได้ไหมเขาไม่ได้เอาเอารถไปเขาไม่ได้เอาอะไรไปเขาเอาเครดิตเครดิตเนี่ยคือการ การรับรองความดีตัวนี้แล้วขอเอาความดีนั้นไปลบประเทศมันหน่อยนะ
แสดงว่าสวิตผลิตมากกว่าเราเหรอ
โอ้ยสวิตผลิตไม่มากกว่าเราแต่ไม่มีน้ำยาจะลด
อ๋อ <chuckles> ทั้งที่ประเทศเขาก็ดูสภาพภูมิอากาศดีเออแปลกมาก
<laughs> ใช่ ถูกต้อง เพราะอะไรเขาปลูกต้นไม้ได้ยากเขามีสัตว์เลี้ยงเยอะเขามีระบบอ่าเขาปล่อยมีเทนเยอะ
เยอะ ปล่อยมีเทนเยอะ
แล้วเขาก็ไม่อยากจะไปจัดการกับตัวนั้นซึ่งทำให้เขามีผลกระทบทางการเมือง
อ๋อ ครับ ก็เลยมาซื้อคาร์บอนเครดิตจากเรา
เพราะฉะนั้นสู้ไปซื้อเครดิตมาเราไปลบดีกว่า
อ๋อ
นี่นี่วิธีหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็บอกเฮ้ยขอซื้อประเทศไทยดีกว่าประเทศไทยบอกเออเพื่อให้โครงการ
เออ ครับ
อี วี เราเกิดใช่ไหมครับเราก็
อืม งั้นคุณก็ subsidize รถอี
เรา เรา subsidize รถ
วีเรา
อี วี เรา
อ๋อจบเลย
จบเลยแล้วก็ได้ไป
ง่ายดีเอาเครดิตเราไป
แล้วเครดิตเราไปเราก็เราก็เข้าเข้าเข้าครม.โดยให้โปรเจกต์ใหม่ๆที่ยังไม่เกิดเนี่ยเพราะมันมีความสำคัญมากเพราะว่า
เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เราเกี่ยงกันมาหลายรอบแล้วรถรถ อี วี พอจะเกิดถูกไหม
ครับ
ไอ้นี่ก็ไม่เกิดไอ้นี่ก็ไม่มาทีแต่พอมาเอาคาร์บอนเครดิตเข้ามาเป็นตัวเครื่องมือปุ๊บเกิดเลยเพราะว่าคนยอมลงทุนเลย
เกิดเลย อืม
โดยไม่ต้องขึ้นราคาด้วย
ครับ
นั้นอันนี้เป็นยกตัวอย่างว่าหลายโปรเจกต์เนี่ยมันทำความดีอยู่ในประเทศแต่ว่าเอาความดีที่เป็นรูปเป็นนามธรรมจริงๆเครดิตเป็นนามธรรมเป็นใบ
อืม
cer
ครับ
เครดิตนี่คือใบ cer อย่างเดียว
เอาความดีไปขาย
เอาความดีไปขายบอกเอ้ยผมให้ตังค์คุณ
ไปลบความชั่วของประเทศอื่น
เออก็ประมาณนั้น
<laughs> งั้นถามนิดนึงพอฟังแบบนี้ พอฟังแบบนี้มันเหมือนมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ
ใช่
คือถ้ามองในภาพใหญ่ระดับประเทศ หรือระดับ corporate หรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยมันชัดเจน เพราะว่าเขาสามารถลงทุนได้ แต่กับประชาชนคนทั่วไปชาวบ้านอย่างเราจะมองเป็นโอกาสทางธุรกิจในการทำความดี เรียกว่าเพื่อพูดง่ายๆว่าสร้างเครดิตขึ้นมาเพื่อไปขายยังไงได้บ้างครับ
คือคือตอนนี้ไอ้ตัวเครดิตเพื่อไปขายเนี่ยมันอาจจะทำยากนิดนึงตรงที่ว่ามันจะต้องมีผู้ตรวจสอบมีต้นทุนใช่ไหมครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันมีนอกจากมาตรการทางการตลาดเนี่ยมันมีมาตรการการช่วยเหลือของเอกชนเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่าให้แบบไม่ไม่หวังการตลาด ถามว่าพวกนี้จะเวลาไปสนับสนุนคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมันส่งผลต่อโลกด้วยไหมส่งผลนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมันไม่มีขนาดที่ที่พอที่จะประเมินเป็นใบใบ cer นะครับไม่ว่าจะการเปลี่ยนพฤติกรรม ในชีวิตประจำวันนะครับหรือจะเป็นการปลูกต้นไม้ในที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยพวกนี้เขาเลยจึงเกิดโครงการใหม่ที่เรียกว่า Emission Reduction Support Scheme Emission Reduction Support Scheme คือว่าเป็นโครงการเล็กๆน้อยๆที่ทำแล้วเนี่ยมันลดแต่ว่า มันไม่คุ้มที่จะไปทำโพโพ process เพื่อให้เป็น instrument หรือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนกันแบบเป็นเรื่องเป็นราว เขาใช้วิธีว่า บริษัทใหญ่ๆประเทศใหญ่ๆซึ่งเขามั่งมีศรีสุขเนี่ยเขาก็ตั้งเป็นกองทุนนะ
อืม
กองทุนสนับสนุนว่าเฮ้ยไปสนับสนุนโปรเจกต์พวกนี้ดีกว่าอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเขาใช้ scheme นี้กับการที่ให้เราไปเปลี่ยนวิธีปลูกข้าวอย่างนี้เป็นต้นหรือวิธีการทิ้งขยะบ้าง
อืม
หรือคือเป็นกิจกรรม base เลยให้คุณเปลี่ยนแล้วกันหรือคุณปลูกต้นไม้ในป่าชุมชนเล็กๆนะถ้าคุณป่าปลูกได้เท่านี้ คุณประเมินนะว่านี่เท่าไหร่แล้วก็คุณมาเบิก
แลกเป็นเงิน
แลกเป็นเงินแต่อันนี้คือให้เปล่าเลยคือให้เป็นนั่นน่ะ
อืม อืม
เทียบเท่ากิจกรรมที่คุณทำแต่กิจกรรมนี้ต้องมาประเมินเป็นตัวคาร์บอนนิดนึงแต่ประเมินแบบง่าย
อืม ครับ
ลักษณะนี้ฮะมันเป็นสิ่งที่เป็นอีกอีกอีก option หนึ่งที่ทำให้พวก เอส เอ็ม อี บ้างหรือเป็นพวก ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยที่ไปทำดีแล้วเป็นส่วนประกอบหนึ่งของโครงการใหญ่เนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์ไปด้วยซึ่งจริงๆมันมันเป็นกระบวนการที่ที่ที่นานาชาติเนี่ยเขาเขาเขาให้ให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องมีกระเป๋าเก็บเครดิตแล้วแล้วก็เมื่อกระเป๋ามันเครดิตเริ่มมี
อืม อืม
value คนที่ทำเครดิตก็ต้องมี value
อืม
มันก็เป็น new business ที่เขาสามารถลงทุนได้ แล้วถ้ามันเป็นการลงทุนในประเทศเนี่ยโอ้โหจะสุดยอดเลย แล้วก็จะการสร้างงานในระบบ ecosystem ทั้งหมดก็จะเป็นการจ้างงานคนไทย แทนที่เราจะไปขายของถูกๆ export ไปราคาถูก เราก็มาสร้างสิ่งที่เป็นพวกนี้ แล้วเอาพวกนี้เป็นสิ่งดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศใหม่ ๆ การลงทุนไม่ว่าจะเป็นรูปของสินค้าและบริการที่ดีๆเนี่ยเขาก็จะมาลงทุนกับเราเขาก็อยากจะเอาเงินใส่เข้ามาตรงนี้
อืม
รวมถึงการให้เปล่า การสนับสนุนให้เปล่า หรือการเงื่อนไขต่างๆ ที่เอื้ออำนวยต่อการค้าขายของเราเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ว่าสร้างเสน่ห์ที่เป็นสีเขียวให้กับประเทศ แล้วประเทศเราก็จะดู look good มันเหมือนเฮ้ยน่าน่ามาดิวอ่ะ
น่ามาลงทุน
น่ามาลงทุนอ่ะแล้วมันมี infrastructure ที่ที่สะอาดอ่ะ แล้วต่อไปข้างหน้าเราอาจจะกลายเป็นว่าทุกคนอยากมาอยู่เมืองไทยอยู่นานๆ เพราะมันเป็นเมืองที่มัน low carbon หรือที่เรียกว่าเป็น net zero เร็วกว่าที่อื่น
ครับ
เนี่ยคือคือจุดที่มันดึงดูด ผมคิดว่าเราเราสามารถสร้างจุดนี้ได้